ครับก็ ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวนราธิวาส ที่เคารพรักครับ พี่น้องที่มีฟุตบอลอยู่ในสายเลือด พี่น้องที่รักฟุตบอล เป็นจังหวัดต้นๆของประเทศไทย ครับปีนี้ก็เป็นการเดินทางมา อุ่นเครื่องของ BURIRAM UNITED กับ นรายูไนเต็ดเป็นปีที่สอง ปีที่ผ่านมาก็ น้ำใจที่พี่น้อง ได้แสดงออกด้วยการมาชมเกมกระชับมิตรในปีที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจและความผูกพันให้กับผมแล้วก็ BURIRAM UNITED ทุกคน แม้ว่าพวกเรา นราธิวาสจะอยู่ ใต้สุด บุรีรัมย์จะอยู่อีสานใต้ แต่ว่าความผูกพันระหว่าง หัวใจ แล้วก็ความรักที่เรามีต่อกันระหว่างนราธิวาสกับบุรีรัมย์ก็จะมีตลอดไปครับ ท่านนายกอบจบอกว่า หวังว่า BURIRAM UNITED จะมาเล่นอุ่นเครื่อง friendly match กับนราธิวาส แล้วก็ท่านรองเลขาสอบตบอกว่าหวังจะมีปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้า สำหรับผมท่านพี่น้องชาวนราธิวาสยังอยากเห็น BURIRAM UNITED มาเล่นอุ่นเครื่องอยู่ก็จะมาทุกปีจนกว่าจะไม่อยากให้มาครับ เพราะเราหัวใจเดียวกัน เรารักฟุตบอลเหมือนกัน เราอยากเห็นฟุตบอลไทยอยากเห็นนักฟุตบอลไทยเก่งมากไปกว่านี้ ปีที่แล้วผมมารับลูกหลานของพี่น้อง คนหนึ่งไปอยู่ BURIRAM UNITED วันนี้คง พิสูจน์ให้พี่น้องชาวนราธิวาสเห็นว่า ผมไม่ได้เอาลูกหลานของพี่น้องไปทิ้งทิ้งขว้างๆ ผมต้องการจะสร้างเขาให้เป็นนักฟุตบอลที่ดีคนหนึ่งของประเทศไทย ผมหวังว่าเขาจะเป็นตัวแทนของคนนราธิวาสที่จะโลดแล่น ในเวทีไทยพรีเมียร์ลีกในอนาคตอันใกล้ พัฒนาเรื่อยๆตั้งใจมีวินัยนะครับ ก็จะเห็นว่าจากอแวที่ ไม่หล่อเท่าไหร่ รูปร่างผอม ดำวันนี้กลับมามีทุกอย่างสมบูรณ์ครบเกือบหมด นะครับ ก็ตั้งใจครับว่าจะสร้างเขาให้เป็นผู้เล่นฝั่งซ้ายที่ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยผมสัญญากับพี่น้องชาวนราธิวาสว่าผมจะดูแลลูกหลานของพี่น้องชาวนราธิวาสให้ดีที่สุดให้สมกับที่พี่น้องตั้งใจและหวังในตัวเขาครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีลูกหลานนราธิวาสที่มีอนาคต แล้วก็มีฝีเท้ามีแววที่จะพัฒนาต่อไป สำหรับผม ผมไม่ได้ต้องการเด็กจากทีมนรา ยูไนเต็ดเท่านั้นแต่สำหรับผมผมก็บอกท่านนายกแล้วบอกท่านวัชระว่า แม้เป็นเด็กอะคาเดมี่ ยู สิบสาม ยู สิบสี่ ยู สิบห้า ถ้ามีแววมีอนาคตส่งมาอยู่กับผมผมจะสร้างให้ติดทีมชาติให้ได้ วันนี้คงพิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าฟุตบอลยูสลีกของประเทศไทย ยู สิบสาม ทีมที่เป็นแชมป์ก็คือบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ยู สิบห้า ทีมที่เป็นแชมป์ก็คือบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด เราตั้งใจจะสร้างเด็กรุ่นใหม่ ฟุตบอลสมัยใหม่เพื่อเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยต่อไปในอนาคต ก็บอกไว้วันนี้ครับ ถ้าเมื่อไหร่มีลูกหลานชาวนราธิวาสอายุ ตั้งแต่เก้าขวบเป็นต้นไป ที่คิดว่ามีฝีมือมีฝีเท้ามีอนาคตมีพรสวรรค์ ท่านนายกอบจกับ ท่านประธานวัชระส่งให้ผมได้เลยผมจะเลี้ยงเองผมจะสร้างเองครับขอบคุณมากครับเจอกันปีหน้าครับ
ครับผมปรบมือดังๆให้กับท่านเนวินชิดชอบนะครับประธานสโมสรปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ โอ้ท่านก็ได้ให้คำมั่นนะครับว่าจะมาทุกปีเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับนี่ก็เป็นคำมั่นสัญญาจากทางด้านของลูกผู้ชายตัวจริงนะครับแต่